สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand สวัสดีครับคุณแมวสาวครับ
สวัสดีค่ะ คุณดนัยคะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ทางช่อง 9 MCOT นะคะ HD หมายเลข 30 วิทยุ FM 102.0 MHz นะคะ Facebook Live กันสดๆ ตอนนี้เลย Facebook เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand และอีกหนึ่งช่องทาง YouTube เรามีทั้งหมด 4 ช่องทางในการติดต่อสื่อสารถึงกันได้นะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ค่ะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ ศุกร์ที่ 28 มกราคม 2565 สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่าน และก็ทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ
กระพริบตาทีเดียวก็หมดไปแล้ว1เดือน
1 เดือนแรกของปี 2565 เร็วนะ วันเวลาเดินทางกันเร็วเหลือเกิน
วันไหว้ตรุษจีนก็คือวันไหนครับ
วันไหว้ตรุษจีนก็จะเป็นวันจันทร์ค่ะ เพราะว่าวันจ่ายเป็นวันอาทิตย์
จันทร์ที่ 31 มกราคม
ใช่ค่ะ วันจ่ายวันอาทิตย์ค่ะ
วันขึ้นปีใหม่จีนก็คือวันอังคารที่
1 กุมภาพันธ์
1 กุมภาพันธ์
ใช่ค่ะ ชิวอีกค่ะ
ปีนี้ตรุษจีนมาเร็วนะ
มาเร็วทุกทีอย่างน้อยต้องหลังกลางเดือนกุมภาไปหรือไปปลายกุมภาแต่รอบนี้นี่
เร็ว
มาเร็วมากเลย
เร็ว
ใช่ค่ะ
นาฬิกาประเทศไทยจะเร่งไปถึงไหน
นี่ก็1 เดือนผ่านไปแล้วอะ
ก็พริบตาทีเดียว
1 เดือนผ่านไปแล้วอะ
2565 หมดไปแล้ว1เดือน
ใช่รวดเร็วเร็วรีบมากค่ะ รีบเหรอคะ
ใครรีบ
<laughs> หมายถึงใครคะรีบเหรอคะรีบเหรอคะ
ใครรีบ สถานการณ์โควิดประจำวัน
วันนี้ต้องบอกเลยนะคะ ตัวเลขเนี่ยเริ่มปรับเพิ่มสูงขึ้นต้องระวังแล้วก็หลายคลัสเตอร์ แล้วก็เด็กๆที่ไปโรงเรียนก็กลายเป็นหนึ่งคลัสเตอร์ที่ต้องติดตามด้วยนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้พุ่งขึ้นมาอยู่ที่ 8,450 ราย ในขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตเราเห็นตัวเลขใช่ไหมคะก่อนหน้านี้นะคะหลายสัปดาห์วิ่งอยู่ที่ 10 กว่า 10 กว่าไม่เกิน 20 วันนี้ขึ้นมาที่ 28 รายค่ะ และสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือคนที่หายป่วยในระบบตอนนี้ 7,484 ราย ในขณะที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแล้ว 8,450 รายค่ะ
ครับเมื่อวาน มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ค่ะ
หมอหนูนั่งหัวโต๊ะ
ค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกแล้วก็รมว.สาธารณสุข
วาระที่ทำให้สังคม เกิดอาการทึ่งเล็กๆนะก็คือ
ค่ะ
วาระที่ว่ากันด้วยเรื่องการ กำหนดหลักเกณฑ์การจะประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่น
ค่ะ เป็นโรคประจำถิ่นแสดงว่าต่อไปไม่ต้องรายงานแล้ววันนี้ติดเชื้อกี่คนกี่คนไม่ต้องรายงานละ
ยกเลิกมาตรการได้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ก็คลี่คลายแหละอาจจะไม่ได้ยกเลิกทั้งหมดเรียกว่าคลี่คลายดีกว่าบางส่วนเขามีการผ่อนคลาย
เอากันอย่างนี้ตรงนี้เป็นประเด็นที่สังคมน่าจะร่วมกันทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
สถานะของไอ้เจ้าโรคโควิดณขณะนี้มันเป็นโรคอุบัติใหม่
ใช่
เป็นโรคระบาดที่เป็นโรคอุบัติใหม่
อันนี้รับรู้รับทราบกันใช่
<laughs> แต่ต่อไป
ค่ะ
จะประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นความหมาย
ใช่
สถานะมันเปลี่ยน
ใช่ก็เหมือนไข้หวัดอะเหมือนโรคอื่นๆอะ
สถานะมันเปลี่ยน ความหมายมันคืออะไร
ค่ะ
ความหมายมันคืออะไรสำคัญที่สุดสังคมเขาอยากจะรู้ว่าเมื่อปรับสถานะมันเป็น
โรคประจำถิ่น
โรคประจำถิ่นมาตรการ อะไรต่อมีอะไรมันจะผ่อนคลายไหมผ่อนคลายขนาดไหนผ่อนคลายอย่างไรนี่ทุกคนอยากรู้
ใช่
มันไปเกี่ยวพันกับเรื่องการทำมาหากิน
ถูกต้องอันนี้สำคัญมากนะ
มันเป็นเรื่องของการวางแผนชีวิตและธุรกิจไปข้างหน้า
นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่มันปฏิเสธมันแยกกันไม่ออกพอโควิดมาที
แต่ขอให้ชัดกว่านี้อีกสักนิดเถอะ
ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้แค่ไหนอย่างไรนะคะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าจากโอไมครอนแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นอย่างอื่นอะไรอีกหรือเปล่าและเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเนี่ยความเข้มงวดในการกวดขันดูแลมันจะลดลงหรือเปล่าหลายคนก็ยังแอบกังวลเล็กๆเหมือนกันนะ
เมื่อวานนักข่าวก็ถามคุณอนุทิน
ค่ะ หมอหนู
ในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติถามคุณอนุทินว่า วางหลักเกณฑ์ไว้อย่างไร ในเงื่อนไขไหนจึงจะเปลี่ยนสถานะของไอ้เจ้าโควิดเนี่ย จากอุบัติใหม่โรคระบาดเป็นโรคประจำถิ่น
ค่ะ
คุณอนุทินก็ได้ยกตัวอย่างเช่นสถานการณ์ควบคุมได้ละ
อืม
อะไรที่ชี้ว่าควบคุมได้ละ
อืม
แกก็ยกตัวอย่าง ติดเชื้อรายใหม่ไม่เกินวันละหมื่น
ไม่เกินวันละหมื่นนี่ก็ยังไม่เกินนะ
นี่เข้าข่าย
ไม่เกินอันนี้แค่ 8,000 กว่า
2ยอดตายไม่เกิน1ต่อ 1,000 ของผู้ป่วย
1 ต่อ 1,000
ต้องมีคนตายไม่เกิน1ต่อ 1,000 ของจำนวนผู้ป่วย
ค่ะ
ดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้น ดังนี้เป็นต้นอ่ะก็ดูกันต่อไป
รอดูแล้วกันหลักเกณฑ์ชัดออกมาอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราคงจะมาแจ้งกันอีกทีหนึ่งก็เชื่อว่าหลายคนเองก็อยากรับรู้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกมันเกี่ยวกับชีวิตการทำมาหากินด้วยแหละ หัวใจสำคัญจะทำได้เต็มที่หรือเปล่าแค่ไหนอย่างไร
โอเค